กินนักว่าอยากเด้อยากกินน้ำเด้ว่าเสือตาเปียกเอ้ยสบายดีเด้อป่าลุงเงือซีทุกถูกทานมินดีตอนลาบขอสุดซองปัจจัยเด้อปา่าลุงตาจุ้มจื้นกินหลายลูกเบื่อเลยไ,อนเนยไม่ขอกินนะไม่ขอกินนะไมนึงเอาป้อนแม่นะป้อนแม่นะ cháy hấp cháy rồi ngon thế ở chuột thấy dư hải này mù đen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  điêu đi điu đi điu mù đen mần mì dù bà nè có thể hải bớt thùng đây chạp bao độ Chẹp đi Chẹp đi Trời bên đô cặp bộ nhân mà sao khi nó ngớ nhạc nhà lên cứ câu lấy thai kịp đông cả xa này khi nó chơi mười nó khăn thoát thai kịp nó ท่านบอกนะว่าชนาเรียนแต่น,น้ำดางว่าชนะนี่เหน,นื่อยเปล่านอนขึ้นเหนื่ากินน้ำกินยังลงไปกคะแนนหันใจแบบว่าหันใจปวอิ่มนะหันใจนอะไรก็แบบมันปวอิม่มมันแบบซาบ้าซาบ้ามือปลอนองค์รนาพาไปกวดนะี่เพิ่งมากระเพาะเป็นแพ้เ,เพิเ่งมาเนาะ Nè hết nè lại mít tết luôn nè à. Bớt đã này bớt có thêm cái giá đây luôn Thêm khai giá đây Phải xáy nè Phải xáy nè hạt đèn nó không dám ก็ไปใสนนี่นาใค้ใค้อายอ้าพไปเอาเกิเมมมดบแม่ามาดิมันจะเศร้าแท้นน่งามแท้นี่อ้าจะไปเดินแบบใช่ปะนี่เด็ดเซมเป็นเต้นใช่ปะนี่ เต้นให้มึงแน่เต้นให้มึงแน่บาทนึงบาทนึงเต้นให้มึงแน่เต้นให้มึงแน่อุ้ยงัวามาแต่เศร้าแค่แบบอืออืลอล้มในลูกถือเกือบแม่นะ

Đấy bọn Một xuân cho đấy Pipo tùa dày dày Sửa phải sửa hải cho nào Hả? À, sửa phải sửa hải cho nào lộ Hãy à. เพื่อประกาศงั้งนะไครมีม้าแรกบอเพื่นมาว่าบทถือไปตัวทีบนะเฮ้เกิดกันนะเกิดกันโมเห็นนี่แม่นโตแลวเอาไปถิ่มนี่ chào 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 biển chào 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 phải chào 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 Thấy mà đi chào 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 น้องกันทุจ้าก่อนนุทุจ้าผมเอาไม้ออกก้อนแล้ว่าทุจ้าอุ้ยบ uh, <a> ังบังแม่ไม้นี่มียังนี่มีนอนบ้านี่แม่แม่ถีบหายเอ้ยมึงแน่มีขี่นุกเอ้ยนี่นะขี่ขี่มาแม่บวถือยาไม้แต่ไม่ชิลล์ทับลูกไงทุทุทุจร้าจั๊กจอยู่บนน้ำมันน่ะงัวน่ะน่ะ จะไปลงขมเมือนด้วยสิเด้อขมเมือด้อจะแนมาแน่แนมามึงขนี่นะน้องว่นจุ๊บจุ๊บจบึบึบคือเรมอิ่ไล่อยู่กับงัวแท้ดุเอบ ไปย่างไปไปเอ้ยเมื่อือนฮอผนะอาไปชอนะงวน่ะนะไปไาไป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 ไบไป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 ปหมไปไไปไไปไปไปไไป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  เออเอาย้ำหลอกวุยนะไปมือเงนข้าไปหมาบอกมาปอบบอ่านนี่นี่ไปนยงๆงยงยงไปเมืองข้าวนะข้าวแล้เห็นยังน,งนะนนอาท้องเอาท้องไปอ่ะพูเมืองเด้อปลาปลาเมห้มมองบาสนาคามเด้อรวยเด้อ น้องวาชนาน้องวาชนาเอ้ยน้องวาชนาโอ้น้องวาชน,น,น, <c ười> น,นาจ้าน้องวาชนารวยนะแม่รวยเนละยโนอะ้ยสะเพิ่นมักถือเกือบไงเอามาคืนแม่ด้วเกือบนะแม่แม่ชิชัยฮะงามบ่งามบ่ฮะ งามบ่งามปูนะอาอปูจะเป็นแม่ตาเวงามบ่เกือบแม่นะงามบ่เาะว่้วขาดแล้วของแม่นี่ขาดแล้วนี่ขาดแล้วนี่เอาเชือกขางมัดเอานี่นี่นิเห็นบ่เกือบนะลูกหยาดเดานะไปเมืองยุ่งอาตื่นนะบ่ตื่นเนาะตื่นสวยเตะสิดอกมาแล้วลูกย่านบ่นอนผู้เดียวนะสิดอกถามแล้วลูก ถอดได้ไปเอาเกือบเจ้ามาใส่ไปันี่ถอดได้เสือปลาบัวซื้อมาหายคิดเก้าพี่น้องะไรหน้อยกันนะเอาคือถอดเกิบแม่นะ ไป,ไปเพียงไปแล้วไปแล้วอาไปแล้วเน่นหนีมือนะหนีมือนะเน้นอ่าล้วจะไป่าเห็ดจะเห็ดแต่ก้าาแล้วนะเศเห็ดอ่าไปแล้วเิ้นงก็พปมมา mà tu chắc mong mừng mừng, mừng. Mình mà tu mẹ mất mẹ mất tu chơi hả nè chơi tu chơi ơi ตู้จอยก็เงียบเลยตู้จอยค่ะสบายดีอยู่บ่ตู้เอ้ยะมปลาปลลาหนสาวใหญ่เป็นสาวและตู้เอ้ยะตู้จอยเอ้ยหลานสาวใหญ่เป็นสาวได้ได้ใช่หรือใชอย่าดึงมือแม่ลมนะลมนะลมนะเขินบ่เขินตู้บ่เขินตู้บ่หึ

bà, bắp thả thả nè, thả chơi, ôi, hay được quá, nói chạy đi ผ่าไพส์ผ่าไพสแม่สิดดุห้องแม่เด้อแม่แม่ไผสนี่แม่ไพสนี่แม่ไพสนี่แม่ไพส์แม่บาัาเธอได้เหรอบัตแม่บัตนะแม่บาามามัาสนะมาแม่ใส่มาโอ,อ้งามแทนอู้แม่จอยได้เกือบงามไป อดน่ฮะบ่อน้าบ่ทอดนะลูกคอกอนแม่จังสิทอดให้ทอดนะถอดดิอืมาใส่เกิดดาวใส่ดาวทอดอืใส่ละกันเกิดกันคอได้ไหมคอไหมแม่จะขอใส่ในแม่เลยคอไหมแม่สิละให้ลูกใส่น้ำแน่เถอะเต้นหมูเล้งให้เมืองแน่นี่ใส่เสื้อหมูเล้งนี่ เด้งเด้งเห้แม่เมืองนกว่าไปเลยไปใช่ฮะใช่บุญมันมีบุญจ้าถ้าบุญใช่ตัวว่าวา่ามาแพ้นะเออบุญแจกไง่เขาไข่ขเออย่าจับมัน มันสิครบเจ้าไปเที่ยหาเอา่อพายลุกออกมาแล้วเว้ยเอ่อพาสิพาไปเที่ยวแล้วเว้ยกระดิ่งเพื่อนเอ๋มบ้นี่เอพายส้าเมืองผ้าไปเมืองเพื่อนเอ๋มงามบ้นี่นะนั่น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 แม่เอ่อพายสะพ้ป้าแลว้วเฮ้ยพยังมมหาเกือบอยู่เฮ้ยไปไป้าก่อไปบ้าไปป้ากันมะ หาหนแม่เกิบนะไปก็หาเกิบไปลูกไปอ่ามันไม่หันเลยนี่ว้าวมีเงินซื้อนมด้วยเงินกันได้หนาสิดอกเงินแม่กันให้ชอบมาไหมเงินแม่กันเอาให้ที่สองหมื่นคอกันลูกขอกันขอกันเออเอาแม่น่นเด้อยมายังอันนี้หนามายังลูกนี่น่ะ เงินเงินเงินใบยังเงินใบยังโล่เงินใบกล้วยอยู่อืมอืมเอาไว้ให้ยหลายซื้อขนมแล้วูกเด้อไว้นะเมืองมันเฮียเด้อเบิ่งแน่พาเอ้ยเบิ่งมันเฮียเด้อจะอยากไปนะไปบอกันรีพาไปหาดินนี่หาดินเพื่อนเอ็มบ่ปิดประตูเลยจะไปเด้อ จูนขเขาเฮือนเท่าไรใบเตบ้าบ้าใบเต้อู้ขับไปเองเนาะบ่๊วยอุ้ยบุญบ๊เฮ็ดลูกหลานเพลนะเดี๋ยวให้ได้ผ้าเอากาวมาติดเนี่ยบุุญอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดนี่มาบีบตัวนี้บีบตัวนี้บีบตัวนี้เบิ้งจับจับมองนี่จับมองนี้ ăn à. Thôi em cho chấp tụi này đưa Nhi, bếp vào này, bếp Ôi mẹ trời đấy Thế Phê đâu Bịp, bịp tè anh đứa, bịp tè anh đứa Lại cay, lại pết <laughs> à, Nó ăn nhắn đủ nè ให้เพเยียบนั่นนะบริเพเบิรงแมวเอาให้เบิรงแมวเอาให้นี่เจ้าสิยืนหันบอเจ้าสิยืนหันบอฮะเจ้าสิไปใสไปเพื่อนบุญบุริมีบุญนะลูกบุญมาหน่อยผุนบุญนั่นบอบ่บ่มีบุรมีบุญบ่มีบุญ ơ, ừ, bay bùn, bay suy yang bùn nè bay suy yang chupe du bong ngon na chupe bao, mày xong hai in bụi chupe bao hm chupe bao hm? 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 เดี๋ยวแม่จะซื้อน็อตมาใส่จกออกมายัางเบิดแทนน่ะอุ้ยผายไพ่นี่บ่ของไพ่น่ะเดี๋ยวแม่สิหาซื้อน็อตมาใส่ก่อนนี่น่ะ<จ>น็อตมันออกนี่เก็บใสไ่ไหมลูกเก็บแม่เงินน่ะ เก็บเงินหนกเก็บข้าวหกเงินน่ะพี่ลาสิไปใส่เด้นี่บ่บหไปบุญสบ่คกเมือไบุญจะดเหรอนเอยู่ห้องมือไนนเฟมุมุ่งนรกด้ <c ười> ใจสิไปเฮือนไทยนี่นะใจสิไปหน้าตู้วหรือสิไปเฮือนเอ็มนี่นะเอ้าเอ็มนั่งเจ้าก็สิไปหาผู้ชายแต่เศร้าแท้ลุวะเจ้าก็สิไปหาเอ็มแต่เศร้าแท้ไปดิ่งเยอะไอเตวเนาะเออนั่งไหมให้เพายนนั่งนะเออให้พามานั่งดูดูโอ้ยโอ้ยไปดินเฮือนไอแตีววะลูกบ่ดินเฮือนแตีว เอาเงินเอาแต่อย่าซ no well, <gment> ื้อเบิดเด้อมาทอนแม่เด้ออย่าซื้อเบิดเอามาทอนแม่แม่บอกาใจเใจเด้อเอามาทอนแม่น้ำเด้อย้ำมาหลายอยากกินข้าวคายมักสลอกสิบีสบายดีงามๆเลยสบายดีก้อนสิไปนะทุกจ้าเจ้าสิไปใส ไป,ไปบุญใช้บ right? cool. e ุญใ oh, nice ้บุญนะบุญอยู่สาซี่บอกไหมบุญไายบายไม่บายไม่บายป้าลุงไหมไม่บายไปกันหรือปลาลุงบ้านนาบ้านนาไปดินก่อนเนอไปดินเฮือนเต๋อบอ้านนาไปดินเฮือนแต๋อก่อนเนอะจอย่าดื้อลูกเด้อไปเฮือนเพื่อนเพคนนะลูกเด้อนี่อีหล่าจับมองนี่ลูกอีหล่าจับมองนี่อีหล่าจับมองนี่เออ เด้อค่ะไเออวองนี่ให้พาจับพาจับไปเลยแม่แม่ไปตลาดมาแม่จะซื้อกระเปียกมาต้อนนะลูกเด้อโอเคไปไปไปกันเด้อไปายเอาเอาชวนกระชาาแม่เร็วบายไม่แต่อยากไปบุญพี่น้องเลยเนาะโอเคสันน้อไปแมพี่น้องเลย ปจอยกับสิขอจบคลิปเพียงสามีก่อนเด้อเนาะขอบุญขอบคุณหลรายณแลยป้าลุงเลยที่เขามาหลับส้มโดยที่บกฏขามโฆษณาของป้าจอยเนาะก็ขอบุญขอบคุณหลรายเด้อมันมันเมื่อยนะพี่น้องเมื่อยมันมันหน่นเหน่นเวลาหันใจมันมันบกค่อยอิ่มนะมือนั่นพอบุญพาไปกวดนั่นก็เพราะเป็นแพเพร่นนะพี่น้องกินกินยาก็คือเกาเนาะป้าจอยกับต้มน้ำห่อนต้ม น้ำห่อนกินพี่น้องเลยมื่อนี้สะท้องสภาพ spell, ood ood oo. ไปตลาดเดี๋ยวปรจอยสไปหาซื้อหักใหม่มาต้มกินล่องเมืองเนาะบางมันน้งเทื่อมันแบบว่ากินน้ำห่อน <Okay. S 1> น้งเทื่มมันเศร้าวัยนะพี่น้องเลยแบบเวลาห้ากินนั้นคองที่แบบว่าโบเพชรโบเพชรอีหยังก็ตามนะกินกินลงไปนะมันแสบนะมันแน่นนะมันเห็ดในห้าวแบบว่าหันใจแบบแบบมันโมโลงทองนะพี่น้องมันเป็นแบบสบายสบายนะเนาะ ช่วงนี้จะถ่ายคลิปลงกันชาใน่เด้อป่าลุงเงยนอทิถาเมืองคลิปน้องวาสนากันเนาะไปจ่อยเมื่อยพี่น้องเลยก็เลยไนั่นโอเคสำหรับพี่น้องไปจ่อยกันสิขอจบคลิปเพียงเ่นี้ก่อนเนาะขอบุญขอบคุณหลายเด้อที่เขามารับชมเนาะน้องวาสนาก็ให้เป็นประดิษฐ์กับละสาวคนไ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเเนาะโดย